อ้าวมาแล้วครับแทรกเตอร์คุณปู พ่อมาขับเปลี่ยนผมแล้วครับผมมาขับสิบล้อแล้วครับ เมื่อเช้านี้ล้มกองดินครับ เมื่อวานนี้ก็ขับคนเดียวสองคันครับ ทั้ง สิบล้อทั้งแทรกเตอร์ครับเมื่อวานนี้นี่พี่น้องดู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  เปิดทางครับทำทางเลยพี่น้อง เจ้า แก๊ปเก้าห้าหนึ่งสี่ครับ เร่งเครื่องเบาๆครับ คุณปูครับคุณปู งานขี้ตมครับต้องเอาแทรกเตอร์คุณปู่มาช่วยเปิดบ่อครับถึงจะเร็วครับพี่น้องเอาแทรกเตอร์คุณปู่มาดันขี้ตมครับทำทางให้สิบล้อวิ่ง ถ้าแมคโคร ขนขี้ตมนี่ไม่เสร็จง่ายนะครับ ตอนนี้ดูแทรกเตอร์ดันครับจะแห้งหมดแล้วครับ เมื่อวานนี้ผมขับดันครับเนี่ย ขุดสระถมสระครับ ไปไปครับพี่น้องไป ไปดูหน้างานที่เทบ้างครับงานพลอยครับพี่น้อง ด้วยกันสองคันครับ ขับไอ้หลงร้อยเก้าห้า ตัว คอนเทนต์ครับคันนั้น เนี่ย ผมสระตั้งแต่นี้ครับไปครับผม ระดับก็ นี่แหละทางสิบล้อวิ่งนี่แหละครับพี่น้อง แต่ก่อนเป็นฟาร์มไก่ครับ ไก่ไข่ครับ ตั้งแต่สมัย ดี ซี สองร้อยรุ่นห้าเรามาขุดครับแล้วก็แฮกเตอร์คุณปู แล้วก็เจ้าแคท บี ร้อยยี่สิบ บีได้มาถมสระครับที่นี่ ลูกนี้ใกล้จะเต็มแล้วครับสระ